เรื่องคุณแสงระวี
เรื่องคุณแสงระวี ทุกระบบรายได้นำไปบริจาคผ่านกองทัพบก
ผมตัดสินใจแล้วนะครับ ยังไงผมก็จะช่วยคุณแสงระวีให้ได้
ยังไงผมก็จะช่วยคุณแสงระวีให้ได้
ถึงแม้จะต้องสูญเสียหลักฐานสำคัญไปก็ตาม
ถึงแม้จะต้องสูญเสียหลักฐานสำคัญใดๆก็ตาม
ถ้าวันนี้ นักสู้พันข้าวเหนียวไม่สามารถปกป้องคนที่เขารักไว้ได้ ต่อไป เขาจะช่วยคนอื่นอีกเป็นร้อยเป็นพันได้ยังไงครับ
เขาจะช่วยคนอื่นอีกเป็นร้อยเป็นพันได้ยังไงครับ
นายตัดสินใจถูกแล้วนายเสือ ต่อให้พวกมันไล่ต้อนเราจนจนมุมจะอีกกี่ครั้งก็ตาม เราก็จะสู้ไม่ถอย
เราก็จะสู้ไม่ถอย
ผู้กองคะ
ลูกเสือ
ลูกเสือ
มีอะไรเหรอโรส
ยาวค่ะ
ได้แล้วครับ
หลักฐานที่เราเตรียมไว้แลกตัวคุณแสงระวี
เรียกตัวคุณแสงระวี
มันหายไปค่ะ
มันหายไปครับ
มันหายไปได้ยังไงอ่ะ คุณหาจนทั่วหรือยัง
ทั่วแล้วค่ะ ฉันคิดว่ามันน่าจะมีคนเอามันไป
เป็นไปได้ยังไงครับ ที่นี่มีแต่พวกเราอยู่นะครับ
ก็พวกเราเนี่ยแหละค่ะที่เอามันไป
ลนไป
น่าจะเป็นมะลิกับทองเปลวเอาไปแลกตัวคุณแสงระวีอะค่ะ
ไม่จริง
ไม่จริง นักสู้พันข้าวเหนียวเขารู้จักฉันดี
นักสู้มันข้าวเหนียวเขารู้จักฉันดีเจตนารมณ์ฉัน
เขารู้เจตนารมณ์ฉัน ว่าคือการกำจัดพวกเขี้ยวพยัคฆ์
ยักษ์
เขาจะต้องไม่เอาหลักฐานสำคัญมาแลกตัวฉันกลับไป
แลกตัวฉันกลับไป นี่แหละ เห็นอะไรไหมอยู่
คุณประมาณผิดแล้วล่ะคุณแสงระวี
คุณประมาผิดแล้วแหละคุณ นี่แหละเอ็นจียิงเข็มใส่ลิงเข็มฉีดยานี่แหละมองเห็นที่มือไขว้หลังมรกตมองเห็นจริงด้วย
ต่อให้นักสู้พันข้าวเหนียว จะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม
แห่ง
แต่ฉันก็รู้จุดอ่อนของเขาอยู่ดี
รู้จุดอ่อนเขาอยู่ดี
อ่อน
อยู่ดี จุดอ่อน
ใช่ ความรักที่เขามีให้คุณไงล่ะคุณแสงระวี ต่อให้เขาแข็งแกร่งเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม
แข็งแกร่ง แค่ไหนก็ตาม
แต่ถ้าเพื่อคนที่เขารัก เขายอมทำได้ทุกอย่าง
เขายอมทำได้ทุกอย่าง
ถ้าจะคิดฆ่าฉันเพื่อให้เขายอมแพ้เนี่ย
เพื่อเขายอมแพ้
คิดผิดนะ
คิดผิดนะ
นักสู้พันข้าวเหนียวจะไม่มีทางเลิกต่อสู้เด็ดขาด
ใครว่าฉันจะฆ่าคุณล่ะ ทำแบบนั้นน่ะมันไม่ได้ผลอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรนี่
แกจะทำอะไร
เห็นเข็มทำการตาจางจี
ยิ่งเธอทรมานมากเท่าไหร่
ยืนฟันเหยินอีซูซุถือเข็มฉีดยามันหันหน้าลงฟันเหยินเหรอหน้าคนฟันเหยินอีซูซุตรงข้างแฟ้มทำงานตาช้างสีเขียวสีดำเหรอ
ความแข็งแกร่งของนักสู้พันข้าวเหนียว ก็จะยิ่งอ่อนแอลงเท่านั้น
รูปปั้นมรกตยืนหน้ายิ้มยิ้มโลโก้อีซูซุเหรอหน้ายิ้มยิ้มยืนตรงข้างแฟ้มทำงานตาช้างสีดำลิ้นชักลิ้นชักเก็บแฟ้มหน้ายิ้มยิ้มอีซูซุเหรอถือเข็มฉีดยาหน้ายิ้มยิ้มอีซูซุเหรอถุงมือมรกตเหรอ เปิดหัวเข็มฉีดยา ยืนฟันเหยิน กดเข็มฉีดยา กดน้ำเพื่อไล่ฟองอากาศ
แกจะทำอะไร
เตรียมหน้าเม้มปากมรกตถือเข็มฉีดยาอยู่ในห้องทำงานห้องยาเถื่อนเป็นห้องเก็บของเหรอเห็น สายน้ำตาลนี่แหละเป็นที่เก็บแฟ้มเหรอลิ้นชัก น้ำเหลืองเครื่องบินนกแอร์อีอินเทอร์เน็ตเอ็กซ์พลอเรอร์อยู่ที่เข็มฉีดยาเหรอ น้ำสีเหลืองเหรอ เป็นกุดหมอโรงพยาบาลเหรอ นี่แหละเข็มเป็นน้ำสีเหลืองเหรอ เข็มฉีดยานิโปเหรอสิบซีซีเหรอสิบสองมิลลิเมตรเหรอเบอร์โลโก้นิโปเหรอ เลขซีซีเหรอ กดฉีดยาติดตามรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i จากกิจกรรมละครนักสู้พันข้าวเหนียว ได้แชง ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส เจ็ด ดอท คอม เหรอ โลโก้สีขาวๆเหมือนโลโก้ทีวีเหรอ เห็นเข็มฉีดยานิโปเหรอ เข็มฉีดยานิโปสิบสองมิลลิเมตรเหรอ ห้องของ